Welcome to the remix. DY Insuperable. Let's go.
La mano arriba,
Come on.
Cintura sola,
Sube.
Da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza,
Sube.
Danza kuduro, la mano arriba, cintura sola,
Oh.
Da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro.
ก็คลิปที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นโปรแกรมของทางร้าน Dearquiz Store นะครับผมเป็นไม้เพิ่มอัตราครินะครับผมย้ำว่าเพิ่มแค่อัตราครินะครับผมไม่มีรีตัวไม่มีอะไรทั้งสิ้นและไม้เพิ่มอัตราคริตัวนี้ไม่มีคริหลังครับสามารถเล่นได้เนียนๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่คอมกากเล่นตีแล้วไม่คริไม่อะไรนะครับผมส่วนวิธีการซื้อนะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord และลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมสามารถ เข้ามาได้แล้วหลังจากเข้ามาแล้วให้ทำการสมัครหรือว่าใครที่มี ID อยู่แล้วก็ทำการล็อกอินเหมือนเดิมนะครับผมก็เลื่อนลงมานะผมเลื่อนลงมาเลื่อนเลื่อนเลื่อนนี่ครับจะเป็นตัวนี้นะเพิ่มอัตราคริทะลุทุกประเทศนะครับผมก็สามารถใช้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับทำงานนอกเกม external นะครับทะลุทุกประเทศทะลุทุกเซิร์ฟนะครับผมไม่ว่าเซิร์ฟจะดังแค่ไหนมีการโปรตัวไหนทะลุหมดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากร้าน Dearquiz Store ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมเข้าไปอุดหนุนเขาเยอะๆนะผมเขาจะได้มาจ้างผมอีกนะครับผมไม่ต้องซื้อตัวนี้ก็ได้ครับซื้อตัวไหนก็ได้ครับมีโปร RV มี Netflix มีอะไรแล้วแต่เต็มไปหมดเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว CMD ตัวอื่นเหมาไปให้หมดเลยก็ได้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า